สวัสดีทุกท่านนะครับนั่นก็อยู่กับ Salaryman Story เรื่องสนของคนออฟฟิศพอดแคสต์นะครับ ก็ EP นี้เป็น EP ที่ 28 แล้วนะครับนะก็จะมาชวนคุยเหมือนเดิมนะครับยังอยู่ในเรื่องของการบริหารเพื่อนร่วมงานอยู่เช่นเคยนะครับนะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วกันนะของในส่วนเพื่อนร่วมงานนะฮะเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะ move ไปอีกส่วนหนึ่งเพราะจริงๆแล้วเซตนี้จริงๆก็ตั้งใจนะอยากจะให้เป็นเหมือนกับว่าเซตแบบสำหรับคนที่แบบว่า อาจจะเริ่มต้นทำงานหรือว่า อาจจะทบทวนหน่อยแล้วกันเนาะว่าเราสิ่งที่เราเจอ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างหรือว่าเตรียมรับมือแล้วกันกับในส่วนของสิ่งที่เราต้องจะเจอนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็อยากให้เป็นประโยชน์ตรงนั้นแล้วกันเนาะแล้วก็เลยแชร์ในเรื่องของประสบการณ์ด้วยแล้วก็ในแง่ของเนื้อหาเนี่ยก็จากหนังสือด้วยนะครับนะก็มารวมๆกันนะครับอ่ะโอเควันนี้ EP ที่ 28 แล้วนะครับก็จะมาชวนคุยเรื่องของตัวเพื่อนร่วมงานที่น่ารำคาญ10 ประเภทนะครับนะผมไม่รู้นะว่าใครเคยเจออะไรอย่างแบบนี้หรือเปล่านะแต่ก็เอามาลองเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับอาจจะเป็นประเด็นชวนดราม่าเล็กๆนะครับนะแต่ก็อ่ะโอเคก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังนะครับก็ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเจออะไรมาแบบไหนเราจะได้ ถ้าตรงกับ10ประเภทนี้เราอาจจะได้เตรียมตัวรับมือได้ถูกต้องอย่างนี้ละกันเนาะถือว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยละกันนะครับอ่ะโอเคก็อย่างที่อ่านจากหนังสือเล่มเดิมนะครับยังอยู่กับหนังสือ Business Without the Bullshit นะครับนะคู่มือคนทำงานจนสมบูรณ์ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานจนถึงเป็น CEO นะครับ นะ ก็ ในแง่ของ หัวข้อนี้เองเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคแหละอันนี้คือโดย nature หรือว่าโดยธรรมชาติแล้วกันส่วนใหญ่แล้วถ้าเราอยากจะเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้เราก็ต้องเป็นคนที่นิสัยดีในระดับหนึ่งเนาะจริงๆแล้วสำหรับผมคำว่านิสัยดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ยากอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดามากเลยแค่ไม่ได้แบบว่าไปตะโกนใส่ใครแล้วด่าใส่ใครโดยที่ไม่มีเหตุผลนะแค่นั้นผมก็ทุกคนเป็นคนดีหมดแหละ นะ <laughs> ครับอันนี้ส่วนตัวผมนะแต่ถ้าเกิดว่าแบบอยู่ๆก็แบบมาด่าอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายอะไรเงี้ย อยู่แบบถ้าเกิดต้องการแบบจะพูดเนี่ยแล้วอยู่ขึ้นมาตะคอกด่าเนี่ยผมว่าไม่อันนี้ไม่ work แหละนะครับอันนี้เหมือนไม่ให้เกียรติกันนะครับแต่ว่า ผมว่าสำหรับผมมองอาจจะเป็นคนนิสัยไม่ดีด้วยนะครับนะผมไม่ชอบคนแบบนี้ <laughs> เอาบอกตรงๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบปกติคุยกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคโดยเนื้อแท้โดยไม่มีโดยเนื้อแท้ไม่มีใครที่แบบตะโกนใส่กันก่อนอะไรเงี้ยก็ถือว่าทุกคนเป็นคนดีหมดแหละ นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือไม่ควรยุ่งเรื่องของคนอื่นอันนี้สำคัญมาก นะครับไม่ควรไปยุ่งเรื่องของเขานะครับต่อให้เขามาปรึกษา นะครับ บางทีแล้วอะครับผมจะบอกให้เรื่องว่าบางทีการที่แบบเขามาพูดคุยหรือขอคำปรึกษาแล้วจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากอาจจะไม่ได้อยากได้คำแนะนำจากเราแต่เขาอาจอยากจะได้แค่คนรับฟังเขา เพราะนั้น เวลาที่ใครก็ตามเพื่อนเรานะครับมาเล่าปัญหาชีวิตอะไรให้ฟังเนี่ย พยายามอย่าไปเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวกับปัญหาเขาแล้วแนะนำเขาเพราะว่าผมจะบอกว่าบริบทแต่ละคนที่เจอปัญหาเดียวกัน นะแต่บริบทรอบๆปัญหานั้นมันคนละเรื่องกันนะครับตั้งแต่การเลี้ยงดูวิธีการคิดนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารับฟังได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาต้องการคำแนะนำจากเราเดี๋ยวเขาจะบอกมาเองเราไม่ต้องให้คำแนะนำเขาก่อนแต่ว่าเรารับฟังดีกว่าเราเป็นผู้ฟังที่ดีไปนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ ความสัมพันธ์แย่ลงก็เป็นได้นะครับอ่ะเข้าเรื่องเรานะครับ ยังเขาบอกในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอยู่10ประเภทที่อาจจะก่อปัญหาให้เราได้นะครับแล้วก็ เสนอแนะ บอกพร้อมบอกประเภทรวมถึงวิธีการรับมือให้เราด้วยนะครับประเภทแรกคือจอมลังเลก็คือไม่ตัดสินใจอะไรสักทีคืออาจจะมีใครหลายท่านเคยเจอนะคือเพื่อนร่วมงานเนี่ยคือแบบต้องทำงานด้วยกันต้องคุยกันแต่ไม่ตัดสินใจอะไรเลยนะครับไม่ตัดสินใจอะไรเลยแล้วก็แบบ พยายามเพราะผมคิดว่า หลายๆครั้งนะเขาอาจจะโดนตำหนิมา ว่าเวลาทำอะไรผิดแล้วอะไรเงี้ยปุ๊บตัดสินใจพลาดอะไรเงี้ยนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นที่ culture หรือว่าวัฒนธรรมของในทีมก็ได้อันที่แบบว่าอ่ะ ใครที่ทำอะไรผิดคือไม่มีพื้นที่ให้ทำความผิดอ่ะไม่มีพื้นที่ให้ความผิดพลาด นะครับสำหรับผมอ่ะถ้าผิดพลาดโดยที่ทดลองทำสิ่งใหม่ผมอันนี้ผมรับได้นะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าน้องๆในทีมแต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดเพราะความประมาทเลินเล่ออันนี้ผมมองว่ามันอาจจะอยู่ในสเปกตรัมที่เราอาจจะรับได้ยากกว่า นะครับถ้าผิดพลาดเพราะความประมาทเลินเล่อครั้งแรกไม่เป็นไรแต่ครั้งต่อไปนี่โดนแน่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นจอมลังเลเนี่ยก็จะแบบไม่ยอมรับความผิดก็คือรับชอบอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยรับผิด นะครับแล้วก็ไม่ตัดสินใจอะไรเลยแล้วก็งานจะสตั๊กค้างอยู่กับเขาอะฮะ จนถึงวินาทีสุดท้ายอะนะครับไม่ตัดสินใจอะไรเลยว่าจะให้ใครทำหรือไม่ทำแล้วก็ไม่บอกนะครับ ก็ วิธีการรับมือก็คือต้องบอกไปเลยว่าถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนร่วมงานนี้ต้องทำงานด้วยกันเนี่ย ก็บอกไปเลยว่า deadline ว่าจะต้องตัดสินใจให้เราวันไหนเพื่อที่เราจะ work กันต่อนะครับ อ่ะข้อที่2ประเภทที่2คือพวกชอบเอาชนะอันนี้ตรงตัวเลยฮะไม่เคยยอมใครครับ นะ ไม่เคยยอมใครนะครับชอบการแข่งขันจนหน้ามืดตามัวนะครับแล้วก็คือแบบเห็นคนได้อื่นได้ดีกว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แบบ พยายามแข่งมากเกินไปในทีมเดียวกันยกตัวอย่างเช่นทีมขายอย่างเงี้ยโอเคแบบ challenge กันเรื่องยอดขายอะไรเงี้ยก็ดีแหละแต่ว่า มันไม่ผมว่าถ้าทีมเดียวกันผมว่าสิ่งที่ต้องทำร่วมกันก็คือทำงานกันทำทีมเวิร์ก นะครับไม่ใช่แข่งกันขายหรือว่าแย่งลูกค้าแย่งกันดูแลลูกค้าเจ้าเดียวกันอะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่ถูก นะครับไม่ใช่ไม่ถูกหรอกแต่ว่ามันมีการแข่งขันมากเกินไปแล้วกันโอเคนะครับ แต่ก็ วิธีการรับมือเนี่ยก็ต้องใช้ประโยชน์ของการที่ชอบ การแข่งขันของคนเหล่านี้นะครับช่วยให้ทีม achieve ให้ได้ นั่นเอง นะครับ ข้อที่3ครับจอมดราม่านะครับนะก็เป็นประเภทที่ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยโวยวายก่อนละแทบทุกเรื่อง นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีความฉุนเฉียวและความขุ่นเคืองตลอดเวลานะครับนะ อันนี้ คนประเภทนี้เขาบอกว่าเป็นชอบการเป็นจุดสนใจนะครับนะประมาณนั้น นะครับการรับมือเนี่ยคืออย่าโต้ตอบอะไรเวลาที่เขาโวยวายหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรมีดราม่าฉุนเฉียวอะไรก็แล้วแต่ นะครับไม่ต้องไปตอบโต้นะครับ แล้วก็พอเขาสงบสติอารมณ์ได้แล้วเนี่ยนะครับก็ ค่อยเปลี่ยนไปพูดในประเด็นที่มีความสำคัญจริงๆแทน นะครับอ่ะข้อที่4ครับก็จอมท้าทายครับจอมท้าทายนี่จะตรงกันข้ามกับจอมดราม่าแต่มีจุดร่วมที่เหมือนกันคือ ชอบเรียกร้องความสนใจแต่ด้วยวิธีการทำตัวแย่ๆนะครับนะ ก็ไม่เคารพผู้อื่นโดยเฉพาะผู้มีอำนาจนะครับก็พร้อมที่จะแหกกฎทุกอย่างได้นะแม้กระทั่งกฎที่ make sense ก็ยังจะแหกได้เหมือนกันนะครับเพื่อแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเขาสามารถเอาตัวรอดจากการทำแบบนั้นได้ผมก็ไม่รู้นะว่าพวกนี้ มีหรือเปล่านะในบริบทของบ้านเรานะครับแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือต่างประเทศเนาะอาจจะมีในเมืองนอกแต่ว่าบ้านเราก็อาจจะมีบ้าง นะครับอ่ะวิธีการรับมือก็คือพยายามอยู่ให้ห่างคนประเภทนี้เวลาทำงาน นะครับก็ เพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยถ้าเราเข้าไปยุ่งด้วยเราอาจจะมองว่าโดนมองว่าเป็นพวกเดียวเขาแล้วเวลาที่คนพวกนี้โดนเอาออกหรือว่าโดนกำจัดออกเราก็จะโดนหางเลขไปด้วยนะครับ อ่ะข้อที่5ครับพวกประเภทน้ำพวกน้ำท่วมทุ่งนะครับนะก็ เรียกว่าพร้อมเสมอสำหรับการนำเสนอนะครับ พูดทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องที่เคยได้ยินมาแล้วนะแล้วก็ชอบใส่ประเภท หัวข้อต่างๆลงบนสไลด์หลายแผ่น นะครับแล้วก็ ตั้งใจอ่านออกมาอย่างดังๆนะครับก็ส่วนมากแล้วปัญหาก็คือคนเหล่านี้ก็จะไม่ค่อยรู้ตัวเองหรอกฮะว่าน่าเบื่อ นะครับก็ ผมไม่รู้นะว่ามีคนประเภทนี้อยู่หรือเปล่านะใน บ้านเรานะครับหรือว่าใครก็เจอบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่านั่นแหละ นะครับ ในการรับมือก็บางทีก็ถ้าเกิดว่าแบบไปเจอคนประเภทนี้นะในการนำเสนอก็อาจจะบอกว่าอ่ะโอเค PowerPoint หรือว่า Presentation ไม่ต้องทำเยอะ นะครับแล้วก็จำกัดเวลาในการ present ให้เขาบังคับไปเลยนะว่า ขออะไรแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบอยู่ในทีมก็อาจจะบอกอ่ะขอเป็น bullet นี้มาแล้วกันอ่ะก็คือเหมือนกับว่าเราไกด์ให้ก่อนก็ได้เป็น bullet มาตึ๊ดๆๆอ่ะทำมาแค่นี้พอที่เหลือไม่ต้อง นะครับ อ่ะข้อที่6ครับพวกหน้าไหว้หลังหลอกนะครับนะก็ตรงตัวเลยนะครับก็ ต่อหน้าเราอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งนะครับนะวิธีการรับมือก็คือหลีกเลี่ยงซะเหมือนกัน นะครับ ถ้าไม่สามารถทำนั้นได้ให้ทำตัวสุภาพต่อหน้าเขาก็คือทำตัวเป็นแบบไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วกันเนาะอย่าแสดงท่าทีผูกมิตรเป็นอันขาดนะเพราะว่าเราก็จะโดน การกระทำแบบนั้นแหละนะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง นะครับ อ่ะแต่ที่สำคัญเขายังบอกเขาแนะนำว่าพวกเขาจะส่งผลกระทบกับคุณได้ยากขึ้นถ้าหากคุณอยู่ให้ห่างจากพวกเขา นะครับ ข้อที่7ประเภทที่7นะครับจอมประจบประแจงครับโอ้อันนี้เจอบ่อยครับนะฮะอันนี้น่าจะมีเยอะนะก็ทุกคนอันนี้ในหนังสือเขาบอกนะทุกคนมักเลียแข้งเลียขาเจ้านายอย่างน้อยก็ในบางครั้งนะครับนะจริงๆแล้วผมว่าการเอาใจกับการเลียแข้งเลียขามันคนละเรื่องเลยนะอย่างที่เคยบอกไปก่อนนั้นเนี่ยคือมันมีเรื่องการเอาใจเจ้านายเนาะแต่ว่าการเอาใจเจ้านายคือไม่ได้เป็นการไปประจบนะแต่คือ เจ้านายสั่งอะไรก็ทำให้เต็มที่แล้วก็คอมมิตให้ได้ตามกำหนดเวลาที่เจ้านายสั่ง นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเอาใจเจ้านายนะครับแต่การประจบประแจงนี่คนละเรื่องเลย นะครับคนละเรื่องกันเลยทีเดียววิธีการรับมือนะครับต้องทำเข้าใจปัญหาที่แท้จริงอยู่ที่เจ้านาย นะครับก็เขาบอกว่ามีตัวเลือกอยู่2อย่างคือหาเจ้านายใหม่หรือไม่ก็เป็นจอมประจบประแจงเสียเองอันนี้เจ็บแสบดีจังเลย นะครับ นะก็แต่ก็พยายามแบบอ่ะจริงๆก็ไม่เชิงประจบประแจงหรอกเราก็ทำงานตามที่นายสั่งแบบใช้วิธีที่ผมเคยบอกแล้วเอาใจเจ้านายโดยวิธีการที่ทำให้ได้ตามที่คอมมิตเอาไว้นะครับแล้วเจ้านายสั่งอะไรก็ทำ นะครับอันนี้คือวิธีการที่ช่วยทำให้ รับมือกับคนประเภทที่7ได้นะครับประเภทที่8ครับผีดูดเลือดนะครับผีดูดเลือดนี่ ชัดเจนมากเลยจะดูดพลังงานจากทุกคนในที่ทำงานทันทีที่พวกเขาปรากฏตัวนะครับนะ อันนี้ก็ดีนะคนประเภทนี้ไม่เคยโศกเศร้า นะครับ แล้วก็ อันนี้คือเขาเปรียบเทียบนะผีดูดเลือดแบบดั้งเดิมจะแห้งเหี่ยวตายเวลาโดนแสงแดดแต่ผีดูดเลือดที่ทำงานจะเป็นอย่างนั้นก็ต่อเมื่อได้ยินคำพูดที่เป็นการมองโลกในแง่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผีดูดเลือดเนี่ยจะพยายามยัดเรื่องร้ายๆอะไรก็แล้วแต่ใส่หัวคนอื่นนะเพื่อไปดูดพลังนะครับจากคนอื่น นะฮะ โอเคแล้วก็บอกว่าอันนี้วิธีการรับมือนะอย่าไปหลงกลนะครับพูดแง่ลบของคนประเภทนี้ นะครับถ้าเขาใส่คำพูดลบๆมาก็เฉยไว้นะครับนะแล้วก็อาจจะแบบสวนกลับด้วยคำพูดว่าโอ้นั่นเป็นคำพูดแง่ลบที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะก็จะช่วยทำให้แบบเขาสตันไป5วิบอกนี่มันมามุกไหนวะอะไรเงี้ย นะครับก็จะช่วยดูดพลังงานของเขามาแทนนะครับนะฮะ อ่ะข้อที่9ประเภทที่9ปรสิตครับ <coughs> ปรสิตเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการดูดไอเดียของคนอื่นนะอันนี้เขาบอกว่าปรสิตจะคอยสังเกตว่าแนวคิดใดบ้างที่ได้รับความนิยมในบริษัทนะครับเมื่อแนวคิดใดก็ตามที่รับการสนับสนุนและผลักดันอย่างเห็นได้ชัดพวกเขาก็ทำตัวราวกับตัวเองเป็นผู้สนับสนุนหลักและมันสมองที่อยู่เบื้องหลังแนวคิดนั้นก็คือเหมือนกับว่า อ่ะเป็นคนบอกว่าเนี่ยฉันเป็นคนที่คิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะถ้าไอเดียนั้นมันเป็นไอเดียที่ทุกคนว่าเห็นว่าดีแล้ว นะครับ ในข้อนี้เขาก็บอกว่าวิธีการรับมือนะถ้าอยากกำจัดปรสิตคุณต้องทักท้วงทันทีเวลาที่พวกเขาพยายามโผล่มาอยู่ในหัวขบวน นะครับนะก็ให้เก็บหลักฐานที่ตัวเองทำงานเอาไว้ทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้คนเหล่านี้คนประเภทนี้เอางานเราไปเป็นงานของเขาได้ นะครับ ประเภทที่ 10 ครับ อัจฉริยะนะครับนะก็คนพวกนี้ก็จะคิดว่าตัวเองเป็นตำนานเนาะก็จะเล่าเรื่องความสำเร็จเดิมๆก็ง่ายๆว่าติดอยู่กับความสำเร็จเดิมๆที่เคยทำมาในอดีตนั่นแหละนะครับแล้วก็พยายามพูดเรื่องพวกนี้คือผมว่าไม่ผิดหรอกเพราะว่ามันก็แบบโอเคมันก็เป็นเรื่องจริงเนาะแต่ว่า ก็พยายาม เพื่อ balance ให้ได้ นะครับ ส่วนมากแล้วคนเหล่านี้จะรับปากว่าทำงานหนึ่งๆแต่ก็จะไม่ทำให้เสร็จ เมื่อใกล้ถึงกำหนดส่งงานแล้วก็จะหาตัวพวกเขาไม่เจอนะครับ การรับมือกับกลุ่มกับประเภทอัจฉริยะต้องอาศัยความอุตสาหะออกมานะครับระบุมาเลยว่าพวกเขาต้องการทำอะไรให้เสร็จบ้างและกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จที่พวกเขาต้องทำให้ได้เป็นระยะจริงๆก็จริงถ้าคนกลุ่มนี้นอกจากเพื่อนร่วมงานกันแล้วของเราเองก็จะเป็นลูกน้องด้วยแหละแต่ว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะกำหนดเรื่องของตัวชี้วัดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบ พยายาม บอกเขาแหละคล้ายๆกับประเภทแรกแหละที่แบบจอมลังเลครับแบบว่าขออะไรบ้างแล้วก็เมื่อไหร่ อะไรกับเมื่อไหร่แค่นั้นพอคนที่เป็นอัจฉริยะพวกนี้ เขาจะรู้ว่าจะทำอย่างไร นะครับคนผมจะบอกว่าคนกลุ่มอัจฉริยะเนี่ยคือผมไม่ได้อยู่แบบคือผมไม่ใช่ประเภทนี้หรอกแต่ผมคิดว่ามันมีจุดร่วมเหมือนกันนะคือพยายามจะหาทางลัดเพื่อให้ทำงานเสร็จไวๆ คือเหมือนกับว่า less is more ครับคือทำน้อยแต่ได้มากแล้วก็ได้เสร็จงานด้วย นะครับจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นต่อ นะครับประมาณนี้ โอเคอันนี้ก็เป็นประเภทของเพื่อนร่วมงานทั้ง10ประเภทนะครับก็ลองดูนะว่าใครเคยเจออะไรแบบไหนกันมาบ้างนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่เจอแบบไหนก็อาจจะเป็นข้อระวังแล้วกัน นะครับว่าให้เราระมัดระวังว่าเราอาจจะเจอคน10ประเภทนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ